สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับนุ่นนะคะ ที่ทางช่องนุ่นนี่ CW นะคะ ที่ทาง YouTube Channel นั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยนุ่นนะคะมีอะไรจะมารีวิวนิดนึงก็คือเครื่องล้างหน้าของforeo นะคะ ของแท้แน่นอนนะคะ เป็นดีไซน์ from สวีเดนเลยค่ะ เดี๋ยวจะมาเริ่ม unpack เลยเพราะว่า ไปรษณีย์นะคะเพิ่งมาส่งเมื่อกี้นั่นเอง โอเค พอได้กล่องนี้มาแล้วนะคะ ในผลิตภัณฑ์เนี่ย มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะมา unbox กัน ให้ดูนะคะ เปิดกล่องก่อนเลย แพ็คมาอย่างดีจริงๆเขาจะใส่เป็นถุงพลาสติกมาอีกชั้นหนึ่งอะค่ะ แต่ว่านุ่นแกะถุงพลาสติกนั้นออกไปแล้ว เพราะว่าด้วยกังวลเรื่องโคโรนาแล้วก็อะไรต่างๆ มาดูเลย อันนี้นะคะนุ่นซื้อมาในราคา 1,615 โครเนอร์นะคะ คูณ 3.4 ก็ประมาณเกือบๆ 5,000 นะคะ ซึ่งอันนี้คือ ลด 10% แล้วนะคะ แล้วก็มีของแถมด้วย ของแถมก็คือตัว อิซาเพนะคะ เป็นตัวสีชมพู แล้วก็มีมาร์กหน้ากลางคืนมาแถมมาด้วย เปิดแล้ว เดี๋ยวขอเทของออกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเช็ดมือนิดนึง 3 อย่าง โอเค ทิ้งก่อน อันนี้ก็คือแอลกอฮอล์ที่นุ่นเตรียมไว้นะคะ เอาไว้เช็ดมือ ดูตัว foreo 2 luna 2 กันเลยดีกว่าค่ะ เป็นกล่องมาอย่างนี้เลยค่ะ unbox เลยนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย เราจะมา unbox กันแล้วนะคะ เปิดออกมาเลย พุ่งอันนี้เป็นแอลกอฮอล์ นี่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Sensitive ค่ะ ก็คือตัวสีม่วงนั่นเองค่ะ foreo นะคะ luna 2 ตอนนี้จะมีถึง Luna T แล้วนะคะ แต่ตัว Luna T เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าโคนนะคะ ก็เกือบเกือบ 7,000 กว่า 7-8,000 ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวรุ่นก่อนหน้านี้จะถูกกว่าหน่อย นุ่นก็เลยจัดรุ่นนี้มา ซึ่งถ้าใช้เนี่ยตัวนี้นะคะ หลังจากซื้อมาเนี่ยประกัน 2 ปีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าพังหรือเสียเนี่ยเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยค่ะ Made in China นะคะ ชัดๆกันไปเลย ตรงนี้ เปิดเครื่องเรียบร้อย ลืม ขอเช็ดมือก่อน เดี๋ยวมือเลอะ โอเค ลาล่า ได้มาแล้วค่ะเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวลองจับขนนิดนึง โอ้ย ขนน่ะ นุ่มมากเลยค่ะ นุ่มแบบนุ่มจริงๆอ่ะ แล้วข้างหลังนี้จะเป็นตัว massage นะคะ facial massage ก็สามารถเอามา massage ได้นะคะ ชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยใช้ได้ถึง 450 ครั้งนะคะ มาดูในกล่องนี้กันว่ามีอะไร สำหรับในกล่องนี้ก็จะมีเป็นตัว ใบนะคะ ในบอกว่าใช้ยังไง เปิดเครื่อง ล็อกเครื่อง charger ทำยังไง ล้างหน้ายังไงนะคะ มีบอกหมดเลยค่ะ เอาล้างน้ำ ใส่น้ำ นวดหน้านะคะ ลุยเลย มีเป็นภาพเลยค่ะ โอเค ก็เป็นเครื่องนี้มาค่ะ อ๋อ นี่มี card มานะคะ อันนี้ให้เราไป register ได้เลยค่ะ แล้วก็ เขียนไว้ว่าเราเนี่ย ไป login เรียบร้อยนะคะ ว่าเราจะสามารถที่จะ เชื่อมอันเนี้ยได้ประกันได้ 2 ปีค่ะ เป็นตัวการ์ดนี่เก็บไว้ แล้วก็มีถุงมาให้ ถุงน่ารักเชียว ถุงสีชมพู เอาไว้เผื่อเวลาเดินทางหรือว่าเอาไว้เก็บใส่ในถุงนี้ได้นะคะ เป็นเซรั่มในถุงนี้ อันนี้เป็นเซรั่มค่ะ เอาไว้ใช้ตอนนวดหน้านะคะ เป็นตัวแถมมาค่ะ ถ้าชอบก็ไปซื้อได้ในเว็บไซต์ ก็มีปลั๊กมาให้อะค่ะ ปลั๊กก็จะเป็นอย่างนี้ ยาวขนาดไหน ยาวเท่า เกือบเท่า 1 แขนค่ะ เห็นไหม 11 ประมาณ ความยาวของอันนี้ ความยาวของปลั๊กนะคะ ไม่ค่อยยาวมาก 12 นิ้ว 12 โอ้ ประมาณ 20 นิ้วค่ะ ความยาวของปลั๊ก 20 นิ้วนะคะ ก็ถ้าเกิดใครก็ต้องไปหาหัวชาร์จเอานะคะ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ 300 โวลต์นะคะ ชาร์จทีก็ บุ้งบุ้งชาร์จทิ้งไว้อย่างนี้ได้เลย หาปลั๊กเป็น iPhone มาชาร์จเพิ่มก็ได้ค่ะ อันนี้คือของแท้แน่นอนนะคะ เพราะว่า ซื้อมาจากเว็บไซต์ของเขาเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นขนนะคะ ขนจะละเอียดเท่ากันหมดเลยค่ะสำหรับ Luna 2 นะคะ แล้วก็มีเครื่องเปิดปิดตรงนี้ เดี๋ยวเรามาลองเปิดกัน ไม่รู้จะเปิดได้ไหม เปิดยังไม่ติด เดี๋ยวจะลองชาร์จแบตก่อน ต้องเข้าไปล็อกอินนะคะ แล้วเก็บก่อนค่ะ เลิศเวอร์ค่ะ ชอบมาก โอเคค่ะ แล้วนี่นุ่นก็ ไปชาร์จแบตมาแล้วนะคะ นี่ก็คือ foreo luna 2 นะคะ มีที่ชาร์จนะคะ อยู่ตรงนี้ ข้างหลัง
การล็อกเครื่องนะคะ ก็ใช้ 2 นิ้วกดปุ่มลบแล้วก็บวกนะคะ จนมีไฟขึ้นตามคลิปค่ะ ก็จะกดไม่ได้แล้วค่ะ ตานี้พออยากจะปลดล็อกก็กดเหมือนเดิมค่ะ 2 ปุ่มลบบวกค่ะ ค้างไว้ค่ะ จนไฟขึ้น พอไฟขึ้นปุ๊บเนี่ย เพื่อนก็สามารถกดใช้งานได้ปกติค่ะ
ก็นี่ค่ะ เดี๋ยวจะมากดปุ่มเปิดครั้ง ถ้ากดครั้งแรกเนี่ย จะเป็นการ ทำความสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้ยินเสียงสั่นเลยนะคะ เห็นไหม เห็นความต่างระหว่างสั่นไม่สั่นไหม นี่คือไม่ได้ทำมานะคะ ถ้าสั่น เดี๋ยว กดครั้งแรกคือทำความสะอาด จะใช้คลื่นเสียงนะคะ ในการสั่นสะเทือนเพื่อทำความสะอาด กดครั้งที่2คือหยุด กดครั้งที่3คือการทำให้สั่งให้นวดนะคะ เป็นระบบนวดค่ะ ความสั่นจะเบากว่าอันแรกนะคะ กดครั้งที่4คือหยุด หยุดเลยค่ะ ถ้ากดครั้งแรกใหม่ ครั้งแรกคือทำความสะอาดนะคะ สามารถลดได้ ให้สั่นน้อยลงได้ เพิ่มได้ เพิ่มได้ถึง 11 ระดับ นะคะ หยุดค่ะ ตอนนี้ไปสั่นไปแบบนวด เพิ่มได้ นวดหนัก นวดเบา นะคะ ค่ะ โหมดการทำความสะอาดเนี่ยกด1ครั้งนะคะ ทำความสะอาดสั่นไปเรื่อยๆปุ๊บ ประมาณ 15 วินาทีเนี่ยเขาจะสั่งให้เราเปลี่ยนพื้นที่ในการทำความสะอาดแล้วค่ะ เขาจะแบบตึ๊บเห็นนะคะ จะตึ๊บเมื่อกี้คือให้เปลี่ยนพื้นที่เลย เดี๋ยวจะดูอีกทีนะคะ 15 วินะคะ ก็จะเปลี่ยนปุ๊บเห็นนะคะ จะเห็นแสงด้วยเนาะ แล้วก็ตรงตัวสั่นเนี่ยจะหยุดนิดนึง แล้วก็ให้เปลี่ยนนะคะ รวมทั้งหน้าเนี่ยจะประมาณ 1 นาทีนะคะ พอจบปุ๊บก็กดปิดแล้วก็ล้างทำความสะอาดหน้า ทำความสะอาดหน้าเสร็จใส่เซรั่ม กดสตาร์ทอีกทีจะเป็นโหมด นวดเห็นนะคะ การสั่นจะต่างกัน จะสั่นทุ้มๆต่างกันนะคะ นี่คือ การทำให้หน้า firm แล้วก็ ลดเลือนริ้วรอยค่ะ โอเค ก็ เอาละค่ะ สำหรับตอนนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนกับ น้องฟิโอรา จ้ะ บ๊ายบาย